ณัฐชาครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพนะครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากชาวบางขุนเทียนพรรคก้าวไกลครับ ขออนุญาต นำเสนอผ่านไปยังกองทุนการออมแห่งชาติความจริงผมและท่านเลขาธิการท่าน จารุลักษณ์เรืองสุวรรณเนี่ยก็ได้พบเจอกันในชั้นกรรมาธิการหลายๆห้องแล้วนะครับเนื่องจากผมก็ได้ทำเรื่องของบำนาญพื้นฐานประชาชน สามพัน บาทแก่ผู้สูงอายุซึ่งก็ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันตลอดแต่ว่าในวันนี้ผมอยากให้ท่านเนี่ยได้ช่วยนำเสนอเรื่องของ เงื่อนไขกำหนดเงื่อนไขของกอชที่กำหนดเรื่องของสิทธิ์ที่ได้รับเงินสมทบจากทางรัฐบาลผมอยากจะนำเรียนท่านอย่างนี้ครับ คือเรื่องของจำนวนเงินสมทบที่น้อยเกินไปและเปอร์เซ็นต์การสมทบให้กับประชาชนเมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านได้พูดแล้วผมพูดภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆเลยคือว่าไปขายที่ไหนก็ไม่มีคนเอาด้วยเนื่องจากอะไรครับมันไม่หวือหวามากพอมันไม่ตอบโจทย์พี่น้องประชาชนผมลองเข้าแอปของกชคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนสมทบรายปีปีละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ตั้งแต่ตอนช่วงอายุสามสิบห้าปีจะต้องสมทบอีกยี่สิบห้าปีรวมเงินต้นเนี่ย แปดหมื่นเก้าพัน พออายุหกสิบประชาชนจะได้เงินบำนาญหกร้อยบาทครับ เอาไปตั้งขายที่ไหนชาวบ้านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับบอกรอเงินรัฐบาลดีกว่าไม่ต้องมาออมตรงนี้คุณก็บอกว่าอ๋อนี่มันได้เพิ่มคุณได้เงินคนชราเพิ่มคุณได้เงินชนชราหกร้อยกองทุนการออมเนี่ยที่คุณออมมายี่สิบห้าปีเนี่ยเราจะให้คุณอีกเดือนละหกร้อยเขาก็สะบัดหน้าเดินหนีแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร ไอ้อย่างเงี้ยมันขายไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงต่อกองทุนการออมเราจะปล่อยไปอย่างนี้ไม่ได้ผมพูดเร็วๆเปิดไปหน้าสี่สิบหกของรายงานนะครับ บอกว่าวันนี้ กองทุนการออมเข้าถึงพี่น้องประชาชนแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน เจ็ดพัน กว่าหมู่บ้านปีที่แล้วเนี่ยมีสมาชิก หกแสน กว่าปีหกสองเนี่ยก้าวกระโดดมาเป็นสองล้านกว่าเพิ่มมาอีกล้านเจ็ด พอไปดูจริงๆก็กลุ่มประชาชนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยครับอายุสามสิบห้าอายุสามสิบหกลงทุนกันเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนทั้งหมดที่เข้ามา พอเข้าไปดูอีกครับกลุ่มอาชีพที่เยอะที่สุดคือเกษตรกร กลุ่มภาคที่มีการลงทุนกองการทุนกองทุนการออมและก็เป็นสมาชิกเยอะที่สุดก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผมก็เลยสงสัยและเข้าไปดูพอเปิดแอปกองทุนการออมเข้าไปดูครับ มีโปรโมชั่นบอกซื้อสินค้าเกษตรลด สิบเปอร์เซ็นต์ พอลงไปถามลึกๆเรียกกันพิจารณาเรื่องอื่นแล้วก็มีการลงไปถามพี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิกกองทุนการออมเขาบอกสมัครแล้วได้ส่วนลดค่าปุ๋ยไอ้อย่างนี้ไม่ตรงโจทย์กองทุนการออมทำมาเพื่อจะเก็บออมอายุหกสิบได้เงินแต่พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าสมัครแล้วได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากการซื้อปุ๋ยไอ้อย่างนี้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นผมอยากให้กองทุนเนี่ยได้พิจารณาปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับเพื่อให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนมากขึ้นผมเปิดไปดูหน้าของการสื่อสาร กองทุนการออมเนี่ยทำการสื่อสารทำการประชาสัมพันธ์ใช้งบประมาณมากมายครับสื่อโทรทัศน์สามร้อยยี่สิบครั้งวิทยุสามร้อยหกสิบครั้งหนังสือพิมพ์สี่ร้อยครั้งออนไลน์อีก สองพันสี่ร้อย ครั้ง แต่เดินไปตรงไหนก็ยังไม่เข้าใจพี่น้องประชาชนยังไม่เข้าใจผมจัดงานแต่ละครั้งผมก็ทำหนังสือเชิญให้กองทุนการออมไปร่วมด้วยเพราะว่าผมทำเรื่องบำนาญ สามพัน กองทุนการออมไปเสริมด้วยเผื่อเขาอยากได้เงินเพิ่มจะได้สมัครแต่ว่าการลงทุนการโฆษณาต่างๆเนี่ยผมอยากช่วยนะครับติดต่อมาได้เลยเข้า ประสานงานกันได้เลยผมก็ขยับเขยื้อนเรื่องเงินสมทบ ผู้พิการเงินสมทบของผู้สูงอายุ สามพัน บาทกองทุนการออมไปเสริมด้วยอยากได้เงินเพิ่มต้องช่วยกันลงทุนแต่สุดท้ายแล้วถ้ามันขายไม่ได้อย่างนี้เนี่ยมันต้องไปเพิ่มให้มันหวือหวาภาษาชาวบ้านให้มันหวือหวาหน่อยนิดเดียวเองเพราะฉะนั้นเงินงบประมาณได้มาเท่าไหร่ลดการจัดอบรมลดการจัดสัมมนาลดการทำหนัง the movie อะไรต่างๆลดลงนะแล้วก็ไปเพิ่มผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเท่านั้นเองง่ายๆสั้นๆผมไม่อยากใช้เวลาเยอะอยากจะนำเรียนทางกองทุนการออมไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ